อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะฮะ อ่าวันนี้เรามาจัด จัดของใหญ่กันบ้างครับ จัดของใหญ่กันบ้างฮะนี่ฮะ มาดูการทำงานของ โกเบครับ โกเบโก้ครับคันนี้ เอส เค สองร้อยฮะ อ่าทำงานหลวงครับ ตักดินใส่สิบล้อฮะ มากันแล้วครับสิบล้อครับ คันนี้ ไปไปตรงไหนฮะพี่น้อง เดี๋ยวเราให้ดูทีละคันครับ มีอยู่สองคันฮะพี่น้อง มี เอส เค สองร้อยแล้วก็ เออ โคมัสุครับ อ้าว